สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่เพจพี่แป้งปั้นข้าราชการนะคะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับครูส้มเหมือนเดิมเนาะ ทุกวันพฤหัสกับวันศุกร์นะคะ ครูส้มจะมาติวในส่วนของวิชาภาษาอังกฤษนะคะ อ่า ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเนาะ เราก็ติวไปในเรื่องอะไรเอ่ย คำศัพท์หรือเปล่าเนาะ วันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์เช่นเดิมนะคะ อ่า ใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็ทักทายครูส้มได้เลยเนาะ อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณนิวค่ะ อ่า สวัสดีคุณณัฐวัฒน์ค่ะ <laughs> อ่ะ วันนี้ก็มีคำคมหรือแรงบันดาลใจมาฝากทุกคนเนาะ เช่นเดิมนะคะ อ่ะ คำคมวันนี้ก็คือ Only the paranoid survive ผู้ตื่นตัวเท่านั้นที่จะอยู่รอดนะคะ ผู้ตื่นตัวเท่านั้นที่จะอยู่รอด เนื่องด้วย สถานการณ์แบบนี้นะคะ ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ การจ้างงานเนาะ การจ้างงานเรื่องเศรษฐกิจต่างๆเนี่ย ก็จะแย่หน่อยเนาะ ทุกวันนี้น้ำมันลิตรละ สี่สิบห้าสิบ ไปแล้วนะคะ ฉะนั้นการที่เราจะปรับตัวอยู่รอดกับเหตุการณ์ปัจจุบันที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ เราจะทำยังไงเนาะ อ่ะ จะสังเกตว่าการจ้างงานเนี่ยก็ลดลงนะคะ ลดลงเรื่อยๆนะคะ อ่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ <laughs> ทุกวันนี้ทำงานเพื่อเติมน้ำมันนะ <laughs> ทำงานเพื่อเติมน้ำมันแล้วก็ซื้อกับข้าวกินนะคะ <laughs> บทเล็กน้อยนะคะวันนี้ โอเค อ่ะ อ่า เนื่องจากว่าหลายๆคนเนาะก็มีภาระครอบครัวต่างๆเยอะแยะมากมายเนาะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ มีลูกต้องดูแลเนาะ มีพ่อแม่ต้องดูแล สิ่งอื่นใดนะคะ เราก็ต้องดูแลตัวเองก่อนนะคะ เราก็ต้องดูแลตัวเองก่อน ให้ตัวเองเนี่ยมีอะไรที่มั่นคงก่อนนะคะ มีอะไรที่มั่นคง พึ่ง คนอื่นพึ่งพิงได้ก่อนนะคะ อ่ะ สวัสดีค่ะ คุณอมรรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะการตื่นตัวเพื่อความอยู่รอดเนี่ยตื่นตัวอะไรเนาะ ตื่นตัวในเรื่องของ อ่าเราต้องมีความมั่นคงในหน้าที่การงานเนาะอ่าพึ่งตัวเองได้เราถึงจะเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวได้ฉะนั้นเราต้อง ทำให้ตัวเองเนี่ยนะคะมีอะไรที่มั่นคงก่อน อย่างเช่นเรานะคะอย่างเช่นเรา ต้องมีการงานที่มั่นคงถึงแม้จะบอกว่าเออเรารวยอะไรอย่างงี้นะ <laughs> หลายๆคนก็เออมีฐานะดีนะคะมีฐานะดีแต่ถ้าเรามีเขาเรียกว่าอะไร เครดิตเนาะเครดิตในสังคมก็จะก็จะดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะก็จะดีส่งเสริมบารมีเราไปอีกนะคะ อ่าฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวไว้ก่อนเสมอนะคะเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอเนาะ อ่าเดี๋ยวเราไปเริ่มเฉลยข้อสอบกันเลยนะคะ โอเคสวัสดีคุณบุ๋มค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มเฉลยที่ข้อสามสิบเก้าเลยนะคะสามสิบเก้าเลย Cobra is a very cute snake snake อ่ะพูดถึง snake เมื่อคืนครูก็ฝันเห็น <laughs> snake อ่า snake มาอยู่บนหัวเลยนะคะ <laughs> อ่า far away from it เนาะ อ่ามันบอกว่า cobra is very cute snake far away from it A cute D dangerous C lovely D beautiful อ่าใครได้คำตอบแล้วนะคะก็ส่งมาได้เลยนะคะ ใครได้คำตอบแล้วส่งมาได้เลยเนาะ อ่ามีคุณบุ๋มตอบข้อ B นะคะเก้าสิบตอบ B อ่าคุณนิวตอบข้อ B นะคะ คุณแป้งตอบข้อ B เนาะ แฟนบุ๋มเอ่อคุณบุ๋มบอกว่าอะไรเอ่ย แฟนบุ๋มก่อนจะมีลูกมีฝันแบบนี้ค่ะครู <laughs> อ่าครู ฝันอะไรก็ไม่รู้ฝันว่า อะไรอ่ะเห็นมันจะเป็นตัวเล็กๆกำลังกำลังจะ ยังเป็นตัวอ่อนอยู่แล้วก็โต โตขึ้นมาอยู่บนหัวครูส้มเอง <laughs> ร้องกรี๊ดจะตายนะคะกลัวมาก <laughs> อ๋อก่อนจะมีลูกใช่ไหมคะ ข้อ B คุณณัฐวัฒน์ก็ตอบข้อ B คุณอมรรัตน์ก็ตอบข้อ B อ่าคุณบุ๋มบอกว่าใช่เลยนะคะ <laughs> อ่า นะคะ เฉลยเนาะ ข้อนี้ก็ไม่ยากมากนะคะ Cobra ก็คืองูเนาะ งูเห่าเนาะ งูพวกเนี้ย is very อ่า very ก็คือมันเป็น adverb นะคะ มันเป็น adverb อ่า ตัวนี้จะต้องเป็น adjective เนาะ adjective ขยาย verb ขยายนาม เพื่อให้นามนั้นมีความชัดเจนมากขึ้นเนาะ อ่า ทุกตัวเนี่ยเป็น adjective หมดเลย แต่มันเราจะเลือกตัวไหนนะคะ ให้มันเข้ากับบริบทนะคะ cute ก็คือน่ารัก dangerous ก็คืออันตราย lovely ก็น่ารักเหมือนกัน beautiful ก็คือสวย ฉะนั้นข้อนี้ก็คือ dangerous นะคะ dangerous แปลว่าอันตรายเนาะ งูเนี่ยมันอันตรายมากนะคะ งูเห่าเนี่ยเป็นเป็นงูที่ very ก็คืออ่ามากนะคะ เป็นงูที่อันตรายมาก far away from it อยู่ห่างจากมันนะคะ อ่ะ ถูกต้องเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ เก้าสิบ นะคะ You should throw those piece of paper to a คุณจะต้อง throw ก็คือโยนนะคะ คุณจะต้องโยน those piece นะ those those อันนี้เป็นลักษณะการเรียกคำนามที่เป็นสิ่งที่มากกว่าสองเนาะ เป็นพหูพจน์นะคะ piece สังเกตที่ตัวนี้ es นะคะมีมากกว่าสอง คือสิ่งที่อยู่อยู่ไกลมีมากกว่าสองเนาะ <laughs> อันนี้เพิ่มเติมให้นะคะ to a อะไร คุณควรที่จะโยนกระดาษนะคะอ่ากระดาษชิ้นสองชิ้นเนี้ยอ่าสองชิ้นขึ้นไปนะคะอ่ากระดาษพวกเนี้ย to ไปที่ไหน A refrigerator B rubbish อ่า rubbish C sink D plant plant อ่าได้คำตอบแล้วก็ส่งมาได้เลยค่ะอ่าข้อ เก้าสิบ นะคะ ข้อ เก้าสิบ เนาะ เก้าสิบ You should throw those pieces of paper to a คุณควรจะโยนกระดาษนะคะไปที่ไหนนะคะ to a ตู้เย็น refrigerator อ่าอันนี้มันเป็นคำศัพท์ที่ถึงจะเป็นพื้นฐานนะคะ แต่เป็นคำศัพท์ที่อยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ ถ้าเราไม่ได้คำศัพท์แบบนี้นะคะ ง่ายๆในชีวิตประจำวันเราก็อาจจะทำข้อสอบที่ยากกว่านี้ไม่ได้นะคะ ฉะนั้นมันก็เป็นพื้นฐานเป็นบันไดนะคะในการไต่ไต่ระดับให้เราไปถึงเลเวลที่สูงขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าเราแปลได้เราก็ตอบได้เลยตัวนี้นะคะ อ่าคุณแป้งตอบข้อ อ่าเดี๋ยวนะคะส้มอ่านแป๊บนึง อ่าคุณอมรรัตน์ข้อ B คุณณัฐวัฒน์ B อ่าคุณอมรรัตน์คุณแป้งก็ตอบข้อ B นะคะข้อเก้าเนาะข้อเก้าสิบนะคะอ่ะ ข้อเก้าสิบนะคะ B คืออะไรนะคะข้อเก้าสิบก็คือ rubbish rubbish แปลว่าขยะนะคะขยะนั่นเองเราควรจะโยนกระดาษ ไปที่ถังขยะนะคะโอเคเยี่ยมมากนะคะ วันนี้นะคะเป็นข้อสอบเกี่ยวกับ vocab นะคะ อ่ะครูส้มก็ มาเฉลยแนวข้อสอบให้อ่าครบทั้งสองข้อแล้วนะคะวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้กันนะคะตราบใดที่เรายังอยู่เส้นทางนี้นะคะเราไม่ ออกนอกเส้นทางยังไงเราก็ต้องประสบผลสำเร็จแน่นอนนะคะ ครูหวังว่าทุกคนในที่นี้นะคะจะได้เป็นข้าราชการทุกคนอย่างที่ตั้งใจมุ่งหวังไว้นะคะวันนี้ครูส้มขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนมากเนาะอยากจะให้ทุกคนเนี่ย จงประสบความสำเร็จกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ได้ตั้งใจเอาไว้นะคะแต่สิ่งอื่นใดนอกจากเราจะตั้งใจแล้วเราก็ต้องลงมือทำด้วยนะคะลงมือทำด้วยถ้าเราลงมือทำเราสำเร็จแน่นอนนะคะ คุณบุ๋มบอกว่าสาธุจวดจวดค่ะ ไปจวดจวดในห้องสอบนี้ได้แน่นอนนะคะคุณบุ๋ม รอบนี้นะคะได้แน่นอนรอบที่แล้วนะคะเหมือนจะเหลือแต้มเดียวใช่ไหมคะไม่งั้นได้เป็น ข้าราชการไปแล้วนะคะได้บรรจุไปแล้วรอบนี้ได้แน่นอนนะคะคุณบุ๋มอ่าแล้วก็ทุกๆคนนะคะทุกๆคนเนาะ อ่าวันนี้ครูส้มก็ต้องขอบคุณเนาะอ่าสาธุสาธุค่ะ โอเควันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะทุกคนขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ